Today I'm gonna be trying a chocolate eagle for the fourth of July.
Happy fourth of July.
เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม Teelek ในเกม Ranger เช่นเคยนะครับ ก็กลับมาลงคลิปสักทีหนึ่งนะครับผมเป็นการลงคลิป นี่เลยสุ่มเกียร์ให้ดูนะก็เอ่อ ขอโทษที่หายไปนานด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีแบบว่าเรื่องหลายเรื่องให้ ปวดหัวแล้วผมก็ นั่นแหละครับเป็นอะไรของผมไม่รู้นะก็เลยไม่ลงคลิปเลยแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วเออแล้วก็ เกียร์ที่มันจับคู่นี่ค่อนข้างจะแบบ น่าสนใจสุดๆอ่ะเออมัน work มากครับเนี่ยดูดิโหเกียร์สวยมากหลบต้านลดแร่เป็นของสายไหวพริบแล้วก็ เกียร์สายพลังห่วงยางหน้าร้อนนี่ก็โอ้โหใช้ได้คือแบบดีเลยนะครับ เป็นการจับคู่ที่แบบดีสุดละอืมคือไม่รู้จะหาแบบนี้ได้อีกที่ไหนอีกนะครับก็ เราจะมาสุ่มตู้นี้กันโอเคก่อนจะไปสุ่มก็เดี๋ยวมาเช็คทีมก่อนนะครับว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยมีเกียร์ แบบเอ่อตั้งแต่สมัยแบบ โบราณนะครับสุ่มครั้งสุดท้ายคือเกียร์เอ่อบากินะครับก็ไม่รู้บากิมันแบบ ผ่านมานานแค่ไหนแล้วนะครับประมาณปีกว่าแล้วมั้งนั่นแหละก็ไม่ได้สุ่มอะไรมาอีกเลยนะครับเกียร์ก็จะเหมือนเดิมแบบนี้นะเออเป็นส่วนใหญ่เป็นเกียร์คริสต์มาสกับ เกียร์เวอร์ดับริวโกนะครับมีเกียร์จันทาชิ้นหนึ่งนะเอออันนี้ผมไปสุ่ม สามพัน บีแล้วได้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับนั่นแหละเกลือนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มา สุ่มไอ้นี่นะครับอย่าไปสุ่มตู้นี้นะตู้นี้มันอะไรเนี่ยก็ผมขาดเกียร์ช่องกลางกับช่องท้ายพอดีนะครับนี่นะเหมาะมาก เพราะว่าผมมี สายพลังแล้วก็สายทิพย์เป็นหลักนะครับสายว่องไวนี่มีอยู่แค่สองตัวโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยไหม โอ้โหผมไม่ได้ใช้รูบี้นานมากนะครับก็ ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะ สุ่มเลย สุ่มเลยนะ อ่ะกดแล้วนะ โอ้โหรูบี้ที่เก็บมาตั้งนานจะสุ่มวันนี้โอเคไม่ต้องรอสุ่มเลย กดเลย ไหนอะขอเลยได้ปะโอเครองเท้าเตียวหุยเออผมก็ สุ่มรอบนี้ก็น่าจะ ได้อยู่เฮ้ยมันมีกี่อุ้ย เหล้าลงเตรียมนะครับ รถแร่เออ ก็โอเคอยู่ทำไมเรามีแต่เกียร์หกดาวอ่ะมันไม่มีเกียร์ห้าดาวเหรอ เอามีนี่มาเอา เฮ้ยแปลว่าเราก็ดวงดีอยู่นะถึงจะไม่ได้เกียร์กดไม่ได้แต่อยากได้เกียร์เจ็ดแปดดาวนะ โอ้โห เฮ้ย rate หกดาวก็ใช้ได้นี่หว่า โอเคห้าดาวมาละ โอเคครับสี่ร้อยวิผ่านไปนะก็ เริ่มละเริ่มเกลือ โอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแปลกๆไอชิ้นนี้นี่ รูปทรง แปลกๆโอเคครับ เดี๋ยวไปดูดิเออเหมือนเป๊ะเลยป่ะ เราสุ่มถูกตู้นะ อืมจริงๆมันต้องกดยกเลิกอะไรหรือเปล่า อืม โอเค โอ้ย นี่โอ้ แคปรูปเลย เอาแล้วหนึ่งชิ้น นี่ครับเออ ผมเห็นหลายคนแล้วนะได้แบบว่าเร็วแล้วจากนี้ก็จะไม่ได้อีกเลย หรือไม่ก็บาย อืม เอาจัดมาแล้วนะครับเพิ่งสุ่มไปกี่บี้เองเนี่ยประมาณสามรอบหรือสี่รอบไม่รู้ โอ้โหออกเลยนะครับ สุดยอดมากนะก็ชิ้นนี้นี่น่าจะเป็นแบบเกียร์ของสายพลังที่แบบ perfect ที่สุดแล้วอะถ้าเกิดไม่ นับเกียร์แปดดาวนะครับก็คือแบบ stat มัน มันสวยอะนะครับ มีรถแร่ โอเคก็ถือว่าอุ่นใจไปได้เปราะหนึ่งนะครับว่าเราจะไม่เกลืออย่างน้อยเราก็ได้ชิ้นหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะหวังอะไรจากตู้เท่าไหร่นะครับ
No.
ส่วนใหญ่ก็แบบ จะไปหวังจากการันตีมากกว่าเพราะว่ามันมันได้แน่นอนนะครับจากไอ้ตู้พวกนี้มันแบบ มันคาดหวังไม่ค่อยได้นะบางทีมันไม่ออกมันก็ไม่ออกเลยนะอันนี้คือยังโชคดีนะเฮ้ยแต่เราโลกเตรียมมาบ่อยโอ้โห บ่อยเจง
Oh my God!
อือหือ คือผมมีเหล้าโรงเตี๊ยมชิ้นเดียวเองนะก่อนสุ่มอะแต่พอมาสุ่มรอบนี้คือได้มาประมาณ สามสี่ ชิ้นแล้วมั้งเนี่ยก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะสุ่มรวดเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้ เฮ้ย เอาเอาดีเออก็ก็ก็ได้ ออกดีอยู่นะเนี่ยเทียเจ็ดดาว อ่า แต่นี้ก็ ไม่รู้ดิอาจจะถ้ามีตัวบินก็อาจจะไปใส่ให้ตัวบินอยู่นะครับแต่ว่า ไม่รู้ดิมันเป็นเกียร์เร็วหนาดอะ อาจจะได้ใช้อยู่มั้งนะครับถ้าเกิดเอ่อไม่มีปัญหาเรื่องแร่ธาตุนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมว่า stat เกียร์เร็วหนาดพวกนี้มันโอเคอยู่อะแค่ มันจะเสียเรื่องค่ารถแร่อยู่อะไรเงี้ย โอ้นี่อันนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรา สุ่มเสร็จเดี๋ยวเราลองไปตีในศิลปะดูไหม เอาไว้ เอ่อ อัพเกียร์อะไรเสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สู้ไม่ได้เลยโอ้ กี่ครั้งแล้วนะ โอเคแปดรอบนะครับ ก็อีกนานนะคือผมกลัวสุ่มเกินงบอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีบี้ไปสุ่มจันทรานะครับก็เดี๋ยวไอ้บี้ตรงนี้เนี่ยถ้าเก็บต่อไปเรื่อยๆก็น่าจะ พอสำหรับเกียร์จันทราด้วยนะครับก็จะ แบบ โอ้โหเกิดแล้วเกิดอีกนะครับ นี่แหละนะการดองรูบี้ อือหือมันก็จะเกลืออย่างนี้แหละ
What the dog doing?
ไอ้นอกจากสองชิ้นนี้เนี่ยชิ้นอื่นๆมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับจะมีไอ้ อะไรเสื้อแจ็คเก็ตอะ แปดดาวน่าสนใจอยู่นะครับอีกชิ้นหนึ่งที่เหลือก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับไอเกียร์ห่วงยางก็ไม่อยากได้นะ ไอ้ลูกบอลลูกบอล ห่วงยางนี่อยากได้พูดผิด ลูกบอลมันไม่มี แบบ เอ่อลด cooldown นะครับ ก็เลยไม่น่าใช้เท่าไหร่แต่ถ้าได้มามันก็ได้ใช้อยู่นะไม่ค่อย เรื่องมากหรอกอืม มั้งนะ อืม อืม เออ โอเคเราเฮ้ย วู้ วู
What the dog doing?
้ วู้ <laughs> ไอ้เอาเปล่า เอาแล้ว ออกแล้วนะครับเกียร์แปดดาว เฮ้ยดวงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ โอเค อย่างนี้ก็สวยเลยนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายรอบอ่ะโอ้โหมันยังมีโอกาสได้อีกเยอะนะครับแล้วคือเกียร์พวกนี้มันไม่ใช่แบบเหมือนเกียร์พวก เอ่อ ของโคโลโบไงของโคโลโบมันยังแบบ อ่ะมัน จะพูดไงดีมันเป็นเกียร์ของ ใส่ให้แต่ละธาตุนะครับซึ่งธาตุในเกมนี้มันมีหลายธาตุมีทั้งห้าธาตุมันก็จะใส่ให้ ranger ได้แบบ เออน้อยหน่อยนะ การเลือก option ที่สี่อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์พวกของเป็นสายแบบสายทิพย์สายพลังอะไรเงี้ยมันสามารถใส่ให้ได้แบบ ใส่แบบใส่ง่ายอ่ะเพราะว่า สายในเกมนี้มันมีแค่สามสายนะครับมันก็แบบ เออมันจะมีตัวให้ใส่เยอะกว่านะครับ เฮ้ยบีลดแล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องสุ่มถึงเท่าไหร่ โอ้ ได้เกิดอยู่นะ เสียวอยู่ โอปากกา กระจอกมากแกเล่น พูดจริง แต่เราก็เก็บไว้เฮ้ยไม่เคยได้เลยเนี่ย โอ้โอ้กุญแจสีทองนะครับ อืม โอเคนี่ก็เป็นภาพปกตินะครับที่เราจะเห็นกันนะมันเป็น มันเป็นแบบ เศษเกลือไม่เป็นไรนะครับเรา ไม่มีเกลือก็ไม่มีอ่อม อะไรอะ ไม่มีโชคดี มันเป็นของคู่กันนะครับแล้วก็ต้องยอมรับนะอ่านี่นะแบบนี้เลยนะครับแอบคาดหวังนิดนึงนะแต่ว่า อืม ไม่เป็นไรโอเคตอนนี้ก็เหลือ แปดพัน รูบี้แล้วนะครับ อืมค่อนข้างจะสุ่มเร็วเหมือนกันนะผมเก็บมาเป็นแบบเป็นปีอะปีสองปีอะแล้วเราจะสุ่มภายในแบบ ไม่รู้กี่นาทีนะครับยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย ก็ ก็อาจจะได้แหละเดี๋ยวเราไป <coughs> ล้างเกลือก่อนเลยนะครับ โอ้โห โอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ยลิมูรุอ่ะ โอ้โห เกลือยันแบบ ยันตู้ค่า F นะครับ มีตะเกียร์หนึ่งดาว ไม่เป็นไร โอ้ เกือบละ ไอ้ตู้นี้อย่าสุ่มนะครับ อย่าสุ่ม ไม่มีอะไรดี มีชิ้นนี้ดี แต่ว่ามันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ มันยังไม่สุด ไอ้เนี่ยตู้เนี้ยสุด คือแบบ เดือนที่แล้วผมรอให้เกียร์ธาตุไฟมันจับคู่กันนะครับ แต่มันก็ไม่จับให้ผมสักทีนะ เออ เพราะว่าผมมีแต่ตัวธาตุไฟแบบดีๆนะ มีเมกุมินอะไรเงี้ย แต่มันไม่จับให้ผมก็ มันก็ยังไม่ค่อยดีสำหรับผมเท่าไหร่ถ้าจะสุ่ม แต่ตู้นี้คือแบบ perfect อะ คือแบบมัน มัน มันดีอะ โอ้ โอ้โห ออกอีกได้ไหม แบบห่วงยางก็ได้ อืม โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว ขอดู rate อีกนิดนึงนะครับ ก็โอกาสของเกียร์แว่นตาปีกดาวก็แปดเป็นแปดดาวก็จะโอกาส ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่วงยางหน้าร้อน หนึ่งจุดสองสาม นะครับ อืม ก็โอกาสน้อยอยู่ แต่ก็ อยากให้ออกอีกอะ เออ ออกเถอะ คือเกียร์มันน่าสุ่มแบบ ตรงที่แบบ คือเราสมมุติเราสุ่ม ถ้าเทียบสุ่มตัวสุ่มเกียร์ผมว่าสุ่มเกียร์นี่ เหมาะกับการแบบสุ่มแบบสุดๆมากกว่านะครับ คือตัว เอ่อ บางทีมันสามารถตก meta ได้ใช่ปะ แล้วบางทีสุ่มมา แล้วแบบไม่ได้ตัวที่เราต้องการตั้งแต่ตัวซ้ำๆอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่คุ้มอะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ คือเกียร์เราจะได้เกียร์ซ้ำๆมา แล้วก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อืม ถ้าเกียร์มันดีจริงอะ แถมแบบไม่มีวันตก meta เลยนะ คือเกียร์พวกนี้ status มันแบบ มันเล่นได้ตลอดกาลนะครับ ไปดูแบบพวกเกียร์หกดาวสมัยก่อนนะ ยังมีคนใช้อยู่มั้งตอนนี้ ถ้าเขายังไม่แบบเลิกเล่นนะนะ เพราะว่า status มันแบบเออดีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าดอง ruby เนี่ยก็อย่าไปไหลกับตัวละครเยอะนะครับ เก็บไว้สุ่มเกียร์คุ้มสุดเชื่อผม อืม ไม่เชื่อผมเราจะเชื่อใครอ๋ออาจจะจบแล้วหรือเปล่า อืม ไม่มาแล้วนะครับ เริ่มกร่อยนะ ต้นคลิปมัน เอ่อ ยังทำให้เราตื่นเต้นเฉยๆนะ ตอนนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มน่าเบื่อแล้วนะครับ คนเริ่มกรอละ อืม เรามี หมื่นสองเจ็ดร้อย ใช่ไหม เราจะต้องสุ่มถึงประมาณ ห้าพัน กว่าบี้ เดี๋ยวผมไปนั่งกดคือคิดเลขหนึ่งผมกลัวแบบคำนวณผิดนะครับ โอ้โห มาอีกแล้ว นี่ก็โอเคอยู่นะ เกียร์ชิ้นเนี้ย คือถ้าเกิดเรามีช่องกลางไปหลบ skill เนี่ยมันน่าจะ work มากนะ เออแบบใช้ได้เลยอะไอเกียร์นี้นี่เล่นได้ทุกสายอะเพราะว่าจะแบบต้าน skill ลดแรงอย่างนี้นะครับ เล่นได้ ส่วนเวทโจมตีถ้าใส่ให้สายพิษมันก็จะเออตีแรงขึ้นนะ เออ ก็ถ้าเกิดขาดแบบพวกกระดิ่งอะไรนี้ก็เล่นไอ้นี่ก็ได้นะครับ เหล้า อะไรนะเรียกอะไร เหล้าเตียวหุย โอ้ธนู ธนูทอง ชิวๆครับไป โอ้โหเกียร์เตียวหุยออกบ่อยนะ อยากให้เกียร์เจ็ดดาวมันออกบ่อยแบบนี้มั่งอะ ถ้าเราเปลี่ยนไอ้ไอ้เหล้าเป็น แว่นตาคิดดูดิโห ไอดีคือแบบน่าจะ โอ พี เกินนะครับ เออโอ้ถุงมืออันนี้ก็อู้ status สวยนะแบบ พลังชีวิตเยอะมากนะครับแต่ว่าหลบนี่น่าจะน้อยไปหน่อยมั้ง มั้ง โอเค แป๊บนึงนะ ขอกดเครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับ โอเคอีกประมาณหกครั้งนะครับหกครั้งก็พันสอง พันสองลบหกเก้าเจ็ดหนึ่งก็เป็นห้าพันเจ็ดนะครับห้าพันเจ็ดนะอย่าอย่าเลยนะครับจะมีออกมาอีกไหมนะครับมันเพิ่งมาชิ้นเดียวนะห่วงยางเนี่ยคือผมคาดหวังกับ ห่วงยางเหมือนกันเพราะว่าโอกาสออกเนี่ยมันเป็นสองเท่าของแว่นเลยนะคือมันต้องออกมาอย่างน้อยก็แบบสองชิ้นน่ะเออ อันนี้คือยัง ยัง ยังไม่คืนทุนเท่าไหร่ ยังมาได้อีก มาดิโอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละเดี๋ยวนะ อันนี้คือตรงข้ามกับต้นคลิปนะครับครั้งแรกนี่เราได้แต่หกดาวล้วนๆมีเตียวหุยสองอันอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ มันจบแล้วนะครับ สงสัย เออเริ่มแล้วบุญเริ่มฝ่อ อืม อุ้ย เอ้ยอันนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้คือถ้าเป็นเกียร์ของสายพิบน่าเล่นอยู่เพราะว่า แบบไม่ค่อยมีเกียร์ให้สายพิบใช้นะครับถ้าเกิดเป็นสายว่องไวอย่างงี้มันยังใช้แบบ พวกเกียร์เซ็ตคริสต์มาสรองเท้าอะไรได้ไงแต่ของสายพิบมันไม่มีเกียร์ป้องกันดีๆนะครับไอชิ้นนี้ก็จะแบบ มีความน่าเล่นอยู่อาจจะใช้อยู่นะครับ อ่าเจ็ดดาวก็ มีเรียวนาดสองชิ้นมั้ง เป็นเอ้ยสามชิ้นละ ถือว่า ก็โอเค โอ้โห ถุงมืออีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้เสียงแลมโอ้ my god อุ้ย โอ้นี่แหละครับนี่แหละที่ผมพูดถึง พลังชีวิตหลบต้านอของสายว่องไวได้เล่นนะครับเลมผมไม่ก็ไมกี้นะ ถือว่าดวงดีแล้วแหละได้ขนาดนี้นะครับทั้งแบบเรียวนาทั้งเกียร์แบบในตู้นะ เออคือ ผมว่าคุ้มแล้วไปต่อ คืออะไร เพิ่มแม่นยำทักษะ โอ้สายว่องไวให้ไมกี้ใส่นะครับ มันเพิ่มแม่นยำทักษะแบบเยอะมากนะไมกี้อ่ะ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง แล้วก็ใส่กีนี่ก็โห น่าจะแม่นสุดๆนะครับ ทีมผม อีกประมาณสองครั้งนะครับ ไม่นับครั้งนี้ ก็จะถึงการันตี เจ็ดพัน แล้วนะ มันเร็วมากเลย เออ เอาก็ดวงดีอยู่นะเนี่ย ใช้ได้ ไป เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะมันเสียงเข้าป่ะ โอเค อ่าฮะ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้ แต่อันนี้มัน เออ อย่างน้อยมันก็ออกอะแต่มันไม่สวยเท่าไหร่ มันไม่มีรถแร่นะครับ แต่ก็เอามา เอามาไว้ก่อน แต่ไม่ได้ใช้ <laughs> แต่ขอบคุณที่ออกนะ เออ ให้รู้ว่า เออตู้ยังไอ้นี่อยู่ แต่มันมันออกเยอะเหมือนกันนะเกียร์แปดดาว อีกครั้งสุดท้ายนะครับมา ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าเกียร์พวกแบบเรียวนาดออกเยอะขนาดนี้ไม่น่ามาแล้วนะครับ มาดูครับ อืม ครั้งสุดท้ายนะ ไม่ออกก็ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าสุ่มเกินการันตีไปมันเปลือง อืมหืมแว่น เอ้ย แหวน พูดผิด โอ้ นาฬิกา หัวกะโหลก หัวกะโหลก อุ้ย จะบอกกันว่าชิ้นต่อไปจะเป็นหัวกะโหลก โอเค ใช่ด้วยนะ โอเคครับ หมดแล้ว ไม่ใช่ มันไม่หมดละแต่ว่ามันถึงการันตีแล้วนะครับ ไม่สุ่มต่อนะ พอละ โอเค ก็นี่นะครับ เป็นภาพที่ผมไม่ได้เห็นมานานมากนะ ที่แบบการันตีเกียร์เนี่ย เออเรียงกันขนาดนี้สวยงามนะครับ เพราะว่า <sighs> เก็บมานานเหลือเกิน โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเป็นแบบไอ้ตู้เล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ มันมีสูตรว่าอะไรครับ เหมือนดูคลิปพี่เคเลนเจอร์มันผ่านนะ มันต้องเด้งห้าครั้งนะ อ่าหนึ่งสอง เอ่อ ผมไม่รู้มันเด้งกี่ครั้งละ อ่าสามมั้ง ไม่รู้ อ่าสี่ ห้ากดเลยครับ <gasps> บ้า เฮ้ย เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่า เฮ้ย ก็ดูเอาเองนะครับเนี่ยว่ามันคือ แว่น หรือ เอ่อ หรือ หรือหมวก โอเคก็ถือว่าดวงดีสุดๆไปเลยนะครับวันนี้ ได้แว่นมาสองชิ้นแล้วนะครับ อืม ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้ อันนี้คือโอกาสน้อยมาก เพราะว่ามันมีเกียร์ โอ้โห อะไรอะ แว่นกันน้ำปืนอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้คือแบบ โอ้โห ได้เกียร์ที่ชิ้นชิ้นที่ดีที่สุดนะครับ ของรอบนี้แล้วมั้ง โอ้ เอาจัด เอาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะ ก็ไม่ ไม่ได้คาดหวังแล้วนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแบบได้เยอะแล้วอ่ะ อืม ถ้าได้เยอะกว่านี้มันคือมันจะเริ่มแบบ เริ่มเริ่มบ้านะครับ ไม่ใช่ละอ่าสาม สี่ ห้าอ่าเดี๋ยวเรารอให้มันถึงสิบครั้งดีกว่านะครับเผื่อได้สูตรแบบเพิ่มหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ป้าบโอ้โห โอ้ โห เออต้องงี้มันต้องเป็นอย่างงี้นะครับการันตีมันต้องออกแบบนี้แหละ ถุงมือ อันนี้คือ เอ่อปกตินะครับปกติ
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าดวงดีมากแล้วนะถ้าเทียบกับแบบได้ เกียร์เจ็ดดาวแต่ว่าเป็นเกียร์เจ็ดดาวที่ไม่สุดมาสองชิ้นก็ผมเลือกเออเป็น แว่นกับถุงมือดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยแว่นมันได้เล่นเนี่ยโอเคเหลือ หีบเลือกนะครับเราก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะเลือกอะไรดี อ๋อเรามีแว่นสอง สองชิ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีห่วงยางชิ้นเดียว เอ่อแล้วก็เอ่อเราสามารถเลือกเป็นนี่ได้ ลำนำเย้ายวนก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็น เอ่อลดระยะสร้างเรนเจอร์เนี่ยมันจะ น่ากดกว่านี้นะครับไอชิ้นนี้ก็น่าสนใจ โหน่าสนใจหลายชิ้นนะครับพลังชีวิตต้านค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ ก็เป็นเซตที่โอเคเหมาะสำหรับสายสายว่องไวนะครับแต่ว่าทีมเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายพลังกับสายไหวพริบนะครับส่วนสายว่องไวนี่ เหมือนเป็นตัวเสริมมากกว่านะครับ เอาจริงนี่เรายังไม่ต้องกดก็ได้เดี๋ยวเราไปเช็คของนิดนึงนะครับไปดูทีมก่อนแล้วกันนะ รางวัลจะถูกเก็บที่กล่องของขวัญหากหยุดเลือกรางวัลหากต้องการหยุดเลือกกลางคันกรุณาแตะปุ่มยกเลิก โอเคนะมันยังไม่หายไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะมันจะไปอยู่ตรงนี้โอเค ลูเดียมันเป็นธาตุไม้ใช่ไหมก็ เดี๋ยวไปเอาเกียร์ธาตุทีหลังแล้วกันนะ เออเดี๋ยวไปสุ่มเกียร์โคโลโบแล้วกันนะครับไม่ต้องใช้หรอกเกียร์แว่นอะ เกียร์แว่นมันสำหรับพวกกับสายไวพริบ เราก็จะเลือกเป็นห่วงยาง เอ้ยไม่ใช่เกียร์แว่นมันสำหรับแบบพวกธาตุแสงหรือธาตุมืดอะไรที่มันแบบ เออเล่นเกียร์ธาตุปกติไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่พวก สายพริบทั่วไปมันเล่นแบบเกียร์ธาตุได้แล้วนะครับโอเคก็เราก็เราเลือกเป็น ห่วงยางนะ เขียนะ ชิ้นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ อืมเราจะเลือกห่วงยางกันเพื่อให้ทีมมัน balance นะครับเดี๋ยวสายไหวพริบมันจะ เอ่อถึกเกินจน เอ่อสายพลังเปราะบางนะครับเราก็ เลือกห่วงยางนะไม่ไม่มีใครโกรธผมนะเพราะว่า status สวยนะครับดูครับ น่าเลือกนะ โอเค กดเลย ไป เยี่ยมนะครับ <coughs> ถือว่า คุ้มค่ามาก คุณไปดูเกียร์สิ โอ้โห เอาจัด โอ้ ทีนี้ โอ้ กระต่ายผมก็จะมีเกียร์ ห่วงยางหน้าร้อนใส่ จะได้ไม่ต้องใส่ไอ้เกียร์ฮาโลวีนก๊อกๆนี่นะครับ แว่นก็ โอ้โห เบาล็อกผมจะได้มีเกียร์ดีๆเล่นนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ทีมหนึ่ง ดูดีเกียร์อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ไหวนะครับ กระดิ่ง คือแบบ โดนเขาแบบ จ่าย skill ทีก็ไปหวันแล้วนะครับ นี่ต้องอันนี้หลบต้าน โอ้ถึกจัด เลย แล้วยังแบบมีนี่อีกนะครับ คือถ้าเกิดใส่ชุดสูทนี่คือไม่ต้องคุยแล้วนะครับ คือ อืม มีใครตีเข้านะครับ พูดจริง แต่มันจะแร่เยอะไปหน่อย อ่า แล้วก็แว่นอีกอันนึงก็ใส่ให้เมกูมินนะครับ จริงๆเนี่ยเดือนที่แล้วถ้าสุ่มเนี่ยก็ จะได้อัปเกรดธาตุแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า คือแบบ โอกาสจะแบบ เผื่อทีมเรามันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย เกียร์นี้มันก็มีข้อดีกว่าตรงที่มันใส่ให้ได้กับสายวิทิพย์ทุกตัวนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยใส่ให้แค่ธาตุไฟ มันจะมีตัวที่ใส่น้อยกว่านะ เออ ถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ ไอ้พึ่งไอ้พึ่ง เดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่าว่าตอนนี้ผมได้เกียร์แล้วมั่งนะครับ เกียร์ช่องหน้านี่ไม่ได้เลย เพราะว่า เออ ไม่รู้เหมือนกันทำไม แต่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมมีเกียร์ช่องหน้าเยอะมากดูดิ เนี่ย โอ้โห ผมสุ่มไอ้นี่พวกนี้เยอะนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรละ ส่วนเกียร์ช่องกลางที่ผมขาดนี่ก็ โอ้โห เติมเยอะมาก มีทั้งสายว่องไวนะครับ มีสายพลังห่วงยางหน้าร้อนนะ ลดแร่ตึมๆ ชุดสูทก็ ถ้าเกิดเห็นตัวไหนบางๆก็จับใส่เลยอะไรอย่างงี้ มีกางเกงนี้นะครับ อันนี้ใส่ให้ เอ่อ ตัวบินน่าจะ work มาก แต่ว่าไม่มี ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะหาตัวใส่อยู่มั้ง ไม่รู้ โอเคครับ ก็ ช่องท้ายนี่จริงๆมี เอ่อ กระดิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าได้พวกนี้มาอีกก็ มันจะแบบ อืม มันก็จะดีขึ้นไปอีกอะครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์เจ็ดแปดดาวอะเข้าใจไหม เอาเข็มขัดไม่ใช่รถแร่เหรอ โอ้เรียบร้อย ผมรู้ว่าเข็มขัดเป็นรถแร่ โอ้โห อุตส่าห์ดีใจ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไป ดูกันดีกว่าว่าคลิปหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเราอัปเกรดเกียร์ขึ้นมาแล้วใส่ให้กับ Ranger พวกนี้เนี่ย มันจะทำให้ทีมสายฟรีของเราพัฒนาไปได้แค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย